I love this part.
เดี๋ยวคนเดียวเลยสัตว์
อืมตีเลย
เยอะชิบหายเลยอ่ะอาจจะเดือดแต่ โอ้โหเยอะจริงว่ะไปแลบดีกว่า เยอะเกินตรงแลบเดียว
<laughs> ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยเราแม่งแย่งกันลงด้วยนะไม่มีใครยอมใครไอ้เหี้ยลงเป็นลูกออสเลยอ่ะ
เออ ตรงนี้ก็มีนะ
เออ
ฟาร์มข้างนอกก่อนเลยเกมฟาร์มข้างนอกก่อนเลย เฮ้ยมันลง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  เอาฟาร์มข้างนอกไปให้มันฟาร์มข้างในไปเราคำยัดแม่งแต่กูว่าข้างในของมันน่าจะได้เยอะกว่าเกาะเหลือปะเนี่ยตามกำลังตามกำลังตามอยู่ตามอยู่ เฮ้ยมันวางกับดักไว้เหรอ
เฮ้ยเพื่อนแม่ง ทำลายกับดักเต็มหมด
เอาไอ้เหี้ยก็แค่ยิงไม่ไอ้สัตว์
เอาเหรอ
ไปฝั่งนู้นแล้วตรงหน้าเงียบขนาดนี้
ใช่
ตรงนู้นเยอะอยู่อะบอกเลย <laughs> หลายตีที่เราหลบไปเลย ที่นี่ก็วางไปเยอะด้วยเกิน เจอแน่ๆข้างในเนี่ยกับดักด้วย โอ้โห
ตีหนึ่งทางซ้าย
สามตัวแคมป์ตรงนั้นคืออะไรวะอะไรข้างขวามีเหรอ
ตี ตีหนึ่งทางซ้าย
ทำไมมันหลบในนั้นวะ โอ้โหไอ้เหี้ยมันยืนมองกูเลยสัตว์ ไอ้มันโดนมันโดน มันโดนมันโดนอีกตี้หนึ่งวะ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยเราก็เจ็บไอ้เหี้ย
ตรงนี้ก็น็อกเป็นตัวทางซ้ายอะ น็อกวันน็อกน็อกวัน มันน่าชบอยู่โอ้โหไม่มีนั่นวะ ไม่มีนั่น ต้องเอาว่ะต้องเอาว่ะแกมันน็อกไปตัวเราต้องเอา
มัน
ตามอยู่กูตามอยู่ เฮ้ยเกมอยู่หลังมาตัวนี้ นี่นี่ โอ้ยมันต่อยกูเกมตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอยู่ข้างในอยู่ข้างใน เออเฮีย
กูก็หาอยู่ฝั่งนี้เหี้ยไม่มีใครมาฝั่งนี้เลย
อยู่ข้างในสัส ใครมาอีกวะ
โอ้โห
อ๋อวงมันเกิดตรงเราเย็ดเป็ด
ยังมีคน
ไหน มึงมาร์กดิเพื่อจะได้รู้ไอ้เหี้ย
กูสแกนไม่โดนเนี่ย
ไอ้มันอาจจะเอ้มาถอยมาถอยมาถอยมามันอัลติเมทใส่มึงถอยไปเลยถอยไปถอยไปเลยถอยไปเลยมันอัลติเมทใส่
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
อ้อมนี้ดีกว่าอ้อมนี้ดีกว่าอ้อมนี้ปะอ้อมนี้ดีไหม ไปอีกฝั่งหนึ่งไปตลบแม่ง
เห็นปะเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นมันไม่ได้มาทางนี้
นี่ไงสกูสแกนแล้วนี่ไง
เอาเฮียเจอข้างหลังอีกเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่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 
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้เฮียมันเยอะจังวะเกม <laughs> โคตรเยอะเลยเพื่อนถอยไปดิ เดี๋ยวจัด ปาระเบิดยัดไปก่อน อุ้ยโดนเหรอวะระเบิดดูโดนอยู่
เนี่ยเห็นว่า
เห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ ไม่มีกอดตัวหนึ่ง
คอแตกแล้ว
ไอ้คิดคอยสัตว์
แตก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 หมดแตกหมดแตกหมด
เออแล้วมันปาระเบิดมาไอ้เฮียกูเข้าไม่ได้
ตามแป๊บ
เหี้ยกูยิงมันมั่วมันมันมันนั่นอยู่มันเหมาะสโมกอยู่มองไม่เห็น
หนีไปละ ไม่เสียดายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่นั้นเราต้องโยกจากตรงนี้เนี่ยว่าเดี๋ยวตี้อื่นมาทำ
เออเปลี่ยนอะไรบ้างรีบปะฝั่งอื่น ไปดักไปฝั่งนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนวงด้วยเหรอตรงนี้ทำมา ขอส่องแป๊บ มันมาตรงนี้หรือเปล่า มา เอาเฮียใช้ฮีชิวทำไมเนี่ยจะไปหรือไง เอาบอกเพื่อนจะไปวะไปก็ไปเอาเฮียเจอวะ ก่อนจะแตกวะ
ถอยมาก่อนถอยมา
เฮ้ยเพื่อนล้มเหรอ
เออดิ
โอ้ กูมองไม่เห็นว่ะออกจากวงนี้ดีกว่า
รอ
เจ็บเปรียบ ให้มันมาให้มันมา เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เออเฮียตอนนี้มองไม่เห็นเลยไปเลย
ตัวตัวซ้ายเกาะเกาะฟ้า เออของอะ
มีระเบิดปะปาอย่าอย่าไปก่อน
ไม่มีเลยว่ะกระสุนก็จะหมดละ
ดีคอยดีคอยวิ่งหาดีคอย เฮ้ยไฟใครอ่ะอ๋อไฟมันในเฮียเจ็บจัด
ถอยเลยถอยไปเอาของหาของกัน
เจ็บเลยเฮียแล้วกล่องไม่เหลือละเหลือแต่ฟินิก
Looking here for supplies. I'll relay what I find.
ใช่ฟินิกว่ะ
Need more juice. Using a Phoenix kit.
ดักแม่งก่อนเดี๋ยวแม่งหมอแม่งมาปะ หมดของแม่งไปเยอะกับไอ้ตี้ที่ดีเพียเหลือเกินแม่งไม่ตายแล้วขี่สัตว์ โอ้มันโดน detect เราเหมือนกันวะ อุ้ยเอาหลังเฉย ไอ้เหี้ยหลัง market ดู market market market
ไอตัวนี้เจ็บไอออฟเทนเจ็บ
น็อกน็อกน็อกออกเทนน็อกออกเทนน็อกน็อกน็อกเทนอะ
ตัวนี้เติม
เกมมีคนตามหลังมึงอะ
มันสแกนกลับ
เฮ้ยมันจะไปชุบเพื่อนไอ้เหี้ย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อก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 น่าเหลือตัวท้าย
เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้โหเฮ้ย
Oscar Mike, I'm spotted.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างบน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 เลยข้างบนเลย ข้างบนเลยข้างบนเลย
เออ
เฮียนั่นรู้ของเกินเลยสัส
ตายตายตาย
Mira, that was the last of. Can't believe I'm standing still.
ใครอะเพื่อนเราอะนะ
เออ
เจ็ดเป็ด
รู้ของอยู่
Nice work.
เยี่ยมจริงๆกูนี่แทบไม่มีชิลเหลือไอ้แบบ
Kraber here. We're a sniper for you, marksman.
เฮ้ยมีโดนมีโดนมา เหมือนจะเห็นเลยวะไอ้เหี้ย เหมือนจะอยู่ตรงเนี้ยเลยอะเมื่อกี้เห็นโดนมัน
Care package over here. Optics here.
ขอเล็งหน่อยได้ปะ
Sniper. Always better than iron sights.
มีคนเล่นโดนอะแต่มันไม่ได้ตรวจจับมันแต่มันก็เห็นปะ ถึงไม่ตรวจจับมันก็เห็นได้
มีข้างในอ่ะขอส่อง ล้มแล้วเข้าเลยนะ
แล้วกูเจอแล้ว
ไหน
นั่นที่กูมาร์คหลังหิน ถ้าตายฝัดได้แม่ใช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 ่ มันเอาโดนมาเล่น โดนแตกโดนแตกละอยู่นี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 ่ สองตัว เฮ้ยระเบิดมันใช่ไหม เดี๋ยวของเราวะ
ของมันของมัน
กูอ้อมอยู่นะ
มันวิ่งไปนู่นอ่ะ
โอเคโอเค เอาเฮียได้ลิงดำเฮียอะไรยิงสัตว์ประหลาดโอ้ตาย คุณก็เจอคน อยากขึ้นข้างบนวะขึ้นยังไงวะนะ
Got an Evo shield here. Level three. Rings nearby.
เฮ้ยนี่เกมเออนอนละ
Arc star out.
Putting up a heat.
เว้ยเกาะแดงเว้ย
เฮ้ยกอแดงกอแดง
มันอยู่ไกลวะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
ยังอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่หลังไอ้เสานะหลังเสานะ
น่าจะฮิวอยู่ มีระเบิดปะ
เพื่อนยัดอะไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้โหน่ายัดว่ะ
เพื่อนยัดกูตามแล้วไอ้ โอ้โหโดยไอ้ตัวนึงยิงตัดเจ็บ โอ้มึงมีอันตีเมทีอันเนี่ยยัดเป็ด มึงใช้ไปแล้วรอบดึกไม่ใช่เหรอ กูหลบอยู่นะ
แตกล้มหมดแล้วล้มหมดแล้ว
สวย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 
ล้มหมดล้มหมด
มันก็ยิงไง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เพื่อนอยู่น่าอยู่กับเพื่อนหรือเปล่า
โอ้โหเหี้ยนี่กอดทองพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวช่วยหน่อย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เกาะแตกแล้วเกาะแตกแล้วตัวนึง กูไม่น็อกไอ้เหี้ยเกาะมันแตกแล้ว มึงฮิวไปก่อนมึงฮิวไปก่อน cover อยู่ cover อยู่ไม่เป็นไร
ลูกไหมล่ะลูก
น็อกน็อกน็อกก็ตายตายตัวท้าย ตะคอนี้หมด
โอเคแค่ได้ Peacekeeper มาวะ
เหลือ squad เดียวจะแชมป์แล้วเพื่อน
เกาะทองดีนะ
กูมีก่อนแดงแล้ว
มันไอ้นี่
อ๋อเพิ่ม tier สองอันนะ
ใช้ใช้เกาะ เออเออกูเพิ่งไปเห็นมาเห็นเขาเล่นมา
ชิวเออ
กูเล่นเองแล้วกัน
ได้ไปเลย มันอยู่ไหนวะเฮียตัวท้ายที่ท้ายแล้วเฮ้ยนั่นนั่นนั่นกูเห็นละ กรอบม่วงเองมันกรอบม่วงเฮ้ยไปตัวเดียวอ่ะเห็นตัวเดียว
โอ้โหของใครวะ
ของไม่รู้น่าของมันของศัตรูมั้ง
ล้ม
ตาย
เอ ดี